สวัสดีครับ เพจพัททีออโต้นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Honda City 1.5 S ปี 2008 กันครับ รถสภาพดีสีหล่อ น่าใช้พร้อมใช้ราคาไม่แพงครับ สีน้ำเงินหล่อๆ ดูเข้ากับตัวรถมากครับ พี่ๆท่านใดกำลังมองหารถราคาประหยัดประหยัดนะครับ ไว้สำหรับใช้งานขับไปทำงาน คันนี้ตอบโจทย์มากๆครับ สวยทุกมุมครับคันนี้ ส่วนตัวออปชันอาจจะไม่จัดเต็ม แต่มีให้เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ ต่อมาที่ห้องเครื่องครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ 1.5 ลิตร 120 แรงม้า รหัสเครื่อง L15A เครื่องดีเกียร์แน่นพร้อมใช้งานครับ ถัดมาด้านล่างครับล้อแม็กขอบ 15 เดิมๆหล่อๆ เส้นสายมิติตัวรถสวยจริงๆครับคันนี้ ต่อไปเปิดฝาท้ายให้ชมกันครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับ ขนของได้จุใจแน่นอน ถัดมาเปิดภายในให้ชมครับ สีดำตัดสีเบจ พร้อมเบาะผ้า ไม่มีปริไม่มีขาดครับ ถัดมาเบาะที่นั่งแถว 2 ครับ กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนครับ ถัดมาที่ Detail Option ครับ กระจกไฟฟ้า 4 บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พวงมาลัยดีไซน์สปอร์ต ถัดมาถ่ายเรือนไมล์ให้ชมกันครับ เลขไมล์ 210,000 กิโล ถัดมาตรงกลางเป็นวิทยุครับผม FM AM MP3 AUX ความบันเทิงครบครับ ถัดมาด้านล่างเป็นระบบแอร์ครับผม แอร์ปรับมือ หมุนทีเย็นฉ่ำทั้งคัน ด้านล่างเป็นระบบเกียร์ครับผม ดีไซน์สปอร์ต สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์ซิตี้คาร์สวยๆ สภาพดีๆ ราคาไม่แพงสักคันนะครับ ต้องคันนี้เลยครับผม ตัวรถราคาไม่แพงครับ ราคาเพียง 219,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ถูกใจรีบจองรับรองไม่มีผิดหวัง สวัสดีครับ